อืมขัวทับจ้างขัวสีส้มไปแล้วเห็นแล้วมันส้มคือบักอะไร
เรีย ไปแล้ว นี่ที่ส้ม จัง
น้ำท่วม เอ็ดเลย
ยื่นหันซ้ายก่อน
ไม่ได้
ไป
เดียว
ไปเบิดแล้ว
ไปไปเฮ้ยนี่ นั่งอ่ะสัมภาษณ์จะดีไหมนี่
อ่ะสะพาน เนี่ยโอ้เสียหายอย่างหนัก
ยังนะ
ขัวอยู่เทิงก็ยีลงคือเดียวนี่ ขัวใหม่ต้องลงละขัวใหม่บ่อยู่ละฮะนะ
รู้แห่ง
ขนามล่นขัวทั้งจังเรา
เสาวัน เออมานั่งช่วยกัน
น้ำล่นนี่นี่ขัวนี่มันจังหักนี่ขนาดบ่ล่นบ่หักนี่นะ
ไฟที่เขารัดมาแบบนี้
ไฟเขาสับอยู่พูดแล้ว เสียหายอย่างหนักบ้านขันมากเกือบบ้านเนื้อบ้านนั้นอันตรายเลยเนื้อบ้านเกือบแปลวน้ำเลยฮะนะ ตัวเมื่อโรงงานดูนี่
เขาเที่ยวอะไรเนาะ มันดิ้งเนื้อดิ้งเลย
โอ้ได้ปั๊มน้ำใส่บ่ได้จากอันนี่นะ แล้วไปส่งก็อยู่ส่งในเดินส่งมากกับบ่ได้นั่นมีแต่บนมือแล้วเนาะ เมืองน้ำเนี่ย เลิกก็สปีดกี้มีเทิงหัวน้ำจังเนาะ
น้ำเนาะ